เข้ามาชมกันแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมกินง่ายๆสไตล์ชาบี Channel ใน YouTube วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาวิจัย มาลองรีวิวซาลาเปาของ 7-Eleven นะครับว่า รสชาติ ทั้ง3รสชาตินี้ อันดับแรกก็คือรสคลาสสิกเลยนะครับ บิ๊กเปาจัมโบ้หมูสับนะครับ น้ำหนักที่140กรัมห่อนี้อยู่ที่28บาทนะครับ ด้านที่2ก็คือ จัมโบ้บิ๊กเปาหมูสับไข่เค็มนะครับนี่ก็140กรัมนะครับ ราคาอยู่ที่28บาทเท่ากันกับซองนี้ และซองนี้ก็เพิ่งมาใหม่ครับเพื่อนๆฮ่องเต้เปาหมูสับไข่ต้มนี่ครับ ใหม่ไส้เยอะนะครับแต่ว่าน้ำหนักอยู่ที่100กรัมนะครับเพื่อนๆและราคานี้ก็ดันมาเท่ากับน้ำหนัก140กรัมนะครับของสองห่อนี้นะครับนี่ครับ28บาทเท่ากันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน มาวิจัยดูกันวันนี้ว่าซาลาเปาของ3ชนิดนี้ รสชาติแล้วก็ อันไหนที่อร่อยและก็น่าสนใจมากกว่ากัน มาดูปริมาณเทียบลูกต่อลูกว่าลูกไหนลูกเล็กลูกใหญ่เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆ หลังจากที่แกะซองออกมาแล้วนี่ครับ สองลูกนี้ เท่ากันนะครับเพื่อนๆนี่ครับเท่ากัน ลูกเท่ากันเลยนะครับ เทียบกับฝ่ามือผมนะครับนี่ครับ เท่ากันนะครับ ปริมาณลูกต่อลูก ระหว่างหมูสับไข่เค็มกับ หมูสับ ธรรมดานะครับนี่ลูกเท่ากันส่วนอันนี้ ตัวที่มาใหม่ ลูกเล็กกว่ากันนะครับเพื่อนๆนี่ครับย่อมลงมานะครับ ลูกเล็กนะครับ หมูสับ ไม่ใช่หมูสับครับหมู สับไข่ต้มนะครับเป็นหมูสับไข่ต้มนี่ครับ ลูกเล็กนะครับ อันนี้ก็ เป็นหมูสับ ธรรมดานะครับอันนี้เป็นหมูสับไข่เค็ม เราลองมาชิมดูกันครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ พอผ่าซีกออกมาแล้วนะครับนี่เป็นหมูสับ ไข่เค็มนะครับหมูสับธรรมดา อันนี้เป็น หมูสับไข่เค็มนะครับไส้ปริมาณก็ เท่ากันนะครับสองลูกนี้ และนี่ครับ หมูสับไข่ต้มนะครับนี่ครับ ก็เป็นไข่ต้มอยู่ในหมูสับนะครับ แต่ไส้อาจจะลุ่มหลวมหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนี่ครับหมูสับไข่ต้ม อันนี้รสชาติหวานๆนะครับเพื่อนๆ หวานขึ้นนำ ไม่มีรสชาติเค็มเลยครับหวานแล้วก็หอมกลิ่น คล้ายๆกับน้ำมันงานะครับ ส่วนอันนี้ หมูสับธรรมดานะครับ อันนี้หอม พริกไทย กระเทียมพริกไทยนะครับ เป็นกลิ่นสามเกลอเลยครับ อันนี้นะครับ รสชาติหวานนิดๆแล้วก็เค็มตามนะครับ เราลองมาดูอันนี้ครับ หมูสับไข่เค็มนะครับ นี่ครับ หมูสับไข่เค็ม หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ครับ หมูสับไข่เค็ม จะลองชิมดูนะครับ อันนี้ไม่หวานนะครับ ไม่หวานมากเหมือนอันนี้ อันนี้หวานนำหน้าเลยครับเพื่อนๆหมูสับไข่ต้มฮ่องเต้ ครับ อันนี้รสชาติแบบ เค็มๆมันๆนะครับมันของ ไข่เค็มนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะยกให้ แบบนี้ครับ อร่อย นี่ครับหมูสับไข่เค็มอร่อย แล้วลองลงมาด้วยอันนี้ หมูสับธรรมดา ส่วนอันนี้ผมว่ามันหวานไปนะครับสำหรับ หมูสับไข่ต้มนะครับ หวานนำหน้าเลยครับอย่างนี้เด็กๆน่าจะชอบครับเพื่อนๆหวานเจี๊ยบเลยครับอันนี้ เป็นหมูสับไข่ต้มนี่ครับมีไข่ต้มมาให้ นะครับเสี้ยวหนึ่ง นี่ครับ ของดั้งเดิม original อันนี้ อร่อยกว่านะครับที่มีมาหมูสับไข่เค็มนะครับนี่ครับ ลองหาซื้อกินกันดูครับ ก็เลยวิจัย อาหารของคนเดินทางนะครับมาให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้ ครับสำหรับคลิปวิจัย บิ๊กเปาจัมโบ้หมูสับ ทั้ง3ชนิดนะครับของ เซเว่นฯ ในคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปตรงนี้เพียงเท่านี้ครับแล้วคลิปหน้าจะมีอะไรมาใหม่ๆก็เพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe นะครับกินง่ายๆสไตล์ชาบี Channel ใน YouTube ใน รีวิวอาหารของคนเดินทางครับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ที่เหลือนี่ก็ อาจจะกินไม่หมดแต่จะแช่เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ